สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
เดี๋ยวเวลาของการตรวจสอบสภาพอากาศใน NOW Weather กับผมอิทธิพัฒน์นะครับเริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์ในต่างประเทศครับเกิดไฟไหม้ป่าในประเทศยูเครนนะครับกินพื้นที่ไปแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดไร่ ไฟป่าครั้งนี้ปะทุขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันพุธนะครับก่อนจะลุกลามไปทั่วป่ารอบกรุงเคียฟอย่างรวดเร็วควันไฟป่าจากเชิงเขาใกล้กับเมืองหลวงลอยปกคลุมอยู่เหนือใจกลางเมืองนะครับซึ่งหัวหน้าสำนักงานบริการฉุกเฉินนายมิโคลาเชคอชกินบอกนะครับว่าอุณหภูมิที่ลดต่ำลงตลอดกลางคืนความชื้นที่เพิ่มขึ้นประกอบกับสารที่ติดไฟได้ในอากาศทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าควันอากาศ กลับมาติดตามสถานการณ์ในประเทศไทยครับความคืบหน้าของนักท่องเที่ยวที่ถูกสัตว์กัดนะครับในบริเวณของชายหาดกะรนจังหวัดภูเก็ตครับซึ่งเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่จังหวัดภูเก็ตรวมถึงกรมประมงนะครับก็ได้บินสำรวจบริเวณเหนือทะเลนะครับดูถึงความคืบหน้าครับแต่ก็ยังไม่พบสัตว์ที่กัดทะเลนะครับในเบื้องต้นพบเพียงปลาปักเป้ารวมถึงปลาวัวเท่านั้นนะครับ หลังจากที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวออสเตรเลียนะครับลงไปเล่นน้ำบริเวณของชายหาดกะรนในจังหวัดภูเก็ตนะครับเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาครับและถูกสัตว์ขนาดเล็กนะครับไม่ทราบชนิดกัดบริเวณที่หลังเท้าและใต้เท้าซ้ายนะครับต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูจากการลงพื้นที่ที่นักวิชาการและนักประมงร่วมกันวิเคราะห์นะครับว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนครับ นักวิชาการด้านปลาฉลามและผู้เชี่ยวชาญด้านการประมงนะครับทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศครับเดวิดมาร์ตินครับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นนักถ่ายภาพใต้น้ำเดินทางลงในพื้นที่หาดกะรนจังหวัดภูเก็ตนะครับร่วมกันวิเคราะห์ถึงรอยบาดแผลที่นักท่องเที่ยวถูกสัตว์กัดนะครับแล้วก็วิเคราะห์ร่วมกันว่าน่าจะเป็นฉลามพันธุ์ blue shark นะครับซึ่งฉลามพันธุ์ blue shark หรือว่าฉลามหัวบากนั้นนะครับดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับรองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้ความเห็นนะครับว่าในทะเลไทยมีฉลามหัวบากฉลามเสือแล้วก็มีปะการังนะครับซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ที่อยู่ในทะเลทั่วโลกและสามารถที่จะว่ายเข้ามาในน้ำตื้นได้และฉลามพันธุ์ blue shark นั้นก็ติดอันดับหนึ่งในสามนะครับสำหรับฉลามที่เป็นอันตรายต่อคนนะครับสำหรับอันดับหนึ่งนั้นก็เป็นฉลามขาวยักษ์นะครับมันจะมีรูปร่างลักษณะตัวใหญ่มากน้ำหนักมากกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับฟันแหลมคมส่วนอันดับที่สองนั้นนะครับนั่นก็คือฉลาม blue shark นั่นเองครับส่วนในอันดับที่สามนั้นก็คือฉลามเสือครับมักจะเป็นอันตรายต่อนักดำน้ำดูปะการังและก็นักท่องเที่ยวที่ลงไปเล่นน้ำนะครับมันมีความใหญ่มากกว่าห้าเมตรนะครับ สถิติที่ผ่านมานะครับในประเทศไทยนะครับจะเห็นได้ว่า เจ้าพันธุ์ฉลาม Bull Shark นั้นนะครับก็จะปรากฏไม่บ่อยครับในประเทศไทยพบในรอบ สิบ ปีนะครับส่วนทั่วโลกนั้นจะมีผู้ที่เสียชีวิตจากการถูกฉลามกัดนะครับไม่น้อยกว่า สามถึงสี่ คนครับครั้งล่าสุดนะครับสำหรับพันธุ์ฉลาม Bull Shark พบที่เกาะพะงันนะครับในครั้งนั้นนักท่องเที่ยวครับลงไปเล่นน้ำในบริเวณของชายหาดและก็ถูกเจ้าฉลามกัดครับว่ายน้ำเข้ามาแต่ว่าเสียเลือดมากจึงเสียชีวิตนะครับสำหรับเจ้าฉลามพันธุ์ Bull Shark นั้นหรือว่าฉลามสีน้ำเงินนั้นพบในจังหวัดกระบี่เป็นระยะครับนิสัยของมันไม่ดุร้ายนะครับแล้วก็ไม่ได้กินเนื้อคนเป็นอาหารนะครับซึ่งปกติแล้วสัตว์ตัวนี้จะอยู่ในทะเลทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยด้วยส่วนการรักษาความปลอดภัยนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่เสริมสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับก็ได้ส่งเครื่องบินครับเพื่อที่จะไปบินสำรวจบริเวณของชายหาดกะรนนะครับเพื่อที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความมั่นใจนะครับแม้ว่าจะไม่สามารถพิสูจน์ได้หรือว่าเห็นตัวฉลามตัวนี้นะครับแต่นักท่องเที่ยวณเวลานี้ก็เดินทางกันมาท่องเที่ยวในทะเลชายหาดกะรนตามปกติครับส่วนใครที่จะไปเที่ยวท้องทะเลในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็ต้องไปตรวจสอบสภาพอากาศกันครับ เริ่มต้นกันที่พื้นที่บริเวณของภาคใต้นะครับในช่วงนี้ฝนลดน้อยลงครับสืบเนื่องจากมรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางนะครับทำให้ตอนนี้บริเวณของทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันนั้นก็ยังทำกิจกรรมท่องเที่ยวได้ตามปกตินะครับส่วนฝนลดลงไปจะมีฝนบริเวณของทางด้านภาคเหนือและภาคอีสานครับเพราะว่าตอนนี้ร่องมรสุมนะครับแม้ว่าจะพาดผ่านขึ้นตรงบริเวณของประเทศพม่าและประเทศลาวเวียดนามนะครับแต่ก็ยังทำให้มีฝนตกนะครับโดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ทางภาคเหนือตอนบนและบริเวณของพื้นที่ภาคอีสานครับมาดูปริมาณฝนสะสมตั้งแต่เมื่อวานนี้ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นนะครับเมื่อวานนี้ถ้าเราไปดูนะครับจะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่มีฝนตกหนักมากที่สุดนั้นอยู่ที่พื้นที่กรุงเทพมหานครในเขตดอนเมืองนะครับปริมาณฝนวัดได้ หนึ่งร้อยแปด มิลลิเมตรนะครับอยู่ในเกณฑ์หนักมากส่วนภาพรวมฝนที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ หก สิงหาคมนี้นะครับก็จะทำให้ประเทศไทยนั้นกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในวันที่ ห้า และ หก ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับและปิดท้ายกันที่การตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำวันนี้ไปจนถึงช่วง สิบเก้านาฬิกาวันพรุ่งนี้ครับภาคเหนือในค่ำคืนวันนี้ยังคงมีฝนร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของเชียงใหม่เชียงรายแพร่อุณหภูมินั้นลดลงมานะครับซึ่งอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสภาคอีสานมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองทั่วไปร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่โดยเฉพาะอุดรธานีหนองคายบึงกาฬและนครพนมนะครับภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งที่จังหวัดระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคกลางมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์เฝ้าระวังเป็นพิเศษส่วนทะเลมีคลื่นสูงหนึ่งเมตรปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับมีเมฆส่วนมากกับฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศใน NOW Weather ครับ